สวัสดีค่ะ ช่องบ้านสวนลุงมนนะคะ มื้อนี้พามาชมสวนผักเล็กๆของเราค่ะ ลุงมนปลูกพริก ปลูกมะเขือนะคะ เพิ่นจะปลูกห่างสักหน่อยเพราะว่าใช้สปริงเกอร์นะคะ ในการรดน้ำมันก็จะอยู่ในวงในเวิงของมันเนาะ แล้วบัดนี้ตรงหม่องกลางนะคะ เราก็สิเอาพวกเมล็ดผักนะคะ มาหว่านถิ่มๆไว้ เพราะว่าเราไม่มีเวลาทำเป็นแปลงในการมารดนะคะ แล้วก็สปริงเกอร์มันเป็นลักษณะวงกลมอะค่ะ น้ำนะเนาะ เราก็เลยจะใช้เมล็ดผักอะมาโรยรอบๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเสียประโยชน์จากน้ำที่มันรดนะคะเนาะ ต้นไม้ก็สดชื่นมากเลยนะคะ อันนี้ไปซื้อเบี้ยด้วยค่ะ บ่ใช่ได้ฝีมือเจ้าของ ไม่มีเวลาเพาะ ไม่มีเวลามาดูนะคะ แต่ด้วยความที่เราอยากได้ แต่ว่าก็ผิดแผนไปหน่อยนึง ลุงมนแกปลูกแบบไม่ตามสเปคของเราอะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ล็อตใหม่ก็ลงไปก่อน ได้กินไปก่อนนะคะ ทดสอบให้พี่น้องได้ชมได้ดูไปก่อนนะคะ แล้วฝั่งนู่นนะคะ เราก็จะไถปลูกเป็นพืชสวน <laughs> เป็นบรรยากาศค่ะ มะขามเทศก็งามงามนะคะ บรรยากาศบ้านนอกของเรานะคะ ไก่ของลุงมนก็อยู่ตามร่มไม้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอากาศยามกลางวันนะคะ มันร้อน ยามวันมันร้อน นี่ ยังไม่ทันได้เก็บถุงพลาสติกเลย ปลูกกันยามคืน เมื่อคืนเนี่ยค่ะ ปลูกกันตอนยามคืน ตอนกลางวันก็ขายของ ทำงาน ทำความสะอาดนะคะ เราเวลามันอากาศร้อนๆก็ไม่อยากมาโรงงานแล้วค่ะ <laughs> ร้อนจัดนะคะ แดดแรงนะคะ นี่ ด้านหลังก็ร่มรื่นค่ะ บ้านนอกของเองเนาะ พอมันมีร่มไม้ มีความกว้างของพื้นที่ เราได้เดิน มันก็ผ่อนคลายอารมณ์นะคะเนาะ แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่ามีพื้นที่ออกซิเจนมากขึ้นเนาะค่ะ เนี่ยแค่มีต้นมงต้นไม้แบบนี้ก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเอ๋ย เนี่ยค่ะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะว่า ได้เริ่มโครงการบริเวณนี้แล้วนะคะ เป็นโครงการที่ 2 เดี๋ยวเราจะมาทำรั้วไม้ไผ่นะคะ เอาไม้ไผ่มาทำรั้วตามแนวนี้อีกนะคะ ขอทุกกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาให้ชมหน่อยเด้อค่ะ ปลูกผักปลูกพืชอะไรยังไง โอ้ย อยากมีสวนผักงามๆอย่างเพิ่นเนาะ เวลาเข้ามามันก็แบบว่าสดชื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ว่าจะรอดพ้นจากไก่ลุงมนที่มันหลุดออกมาเขี่ยหรือเปล่า สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ไว้เท่านี้นะคะ มาเจอกันใหม่ หวัดดีจ้า